ปลาร้าทำเองนะจ้า ปลาร้าปี 2022 จ้า เราก็จะเอามาทำเป็นน้ำปลาร้าต้มเด้อจ้า ทำน้ำปลาร้าเนาะจ้า ทุกคน ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แดงอ่องตองอยู่จ้า แซ่บนะคะทุกคน ปรุงเสร็จแล้ว น้ำปลาร้าปรุงสุกเนาะจ้า คุณนะ สีสันตาแซ่บบ่จ้า ใส่ส้มตำก็อร่อยนะจ้าทุกคน แซ่บนัวแซ่บนัวจ้า
สวัสดีจ้า กลับเข้าสู่รายการ MADAM HOY YAI จ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาจะพาไปต้มน้ำปลาร้าเนาะจ้า เอาไว้กินเนาะจ้า อยู่นิวซีแลนด์บ่ต้องซื้อเด้อจ้า ทำเอง ต้มเองเนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะจ้า
คืออะไรเนี่ย สีแดง งามคัก โอ้ย สะออน สะออนนะจ๊ะ สะออนมาก อันนี้กี่ขีดเนี่ย 9 ขีด 9 ขีดกับโล 8 อันนี้โลหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเอาไปต้มด้วยกัน อุ้ย อันนี้แดงสวยอีหลี 2 ปีพี่น้อง สวยงามอีหลี ยอมรับ อันนี้เราทำแบบ อุ้ยอุ้ยกระเด็นใส่พื้น กระเด็นใส่พื้น แต่อันนี้หอมมาก หอม อุ้ย อันนี้หลุดนะ อันนี้หอมมากนะจ๊ะ อันนี้คืออะไร ค่อยปรุงแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ นี่แหละ ยังไม่ได้ปรุง แต่เราก็จะเอาไปต้ม หอมมากพี่น้องเอ้ย หอมแฮง พี่ โอ้ย จะขีดเนาะ อึ๊บ อันนี้ 2 โล 6 2 โล 6 เฮาสิเอานี่ไปต้มเนาะ อันนี้เฮาจะเอาลงในกระปุกจ้า สวยๆ เนี่ยจ้ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระถิน แล้วก็สับปะรด ใส่เพื่อความหอม เดี๋ยวจะเอาใบเตยมาใส่ด้วยจ้ะพี่ เอาใส่ลงไปพี่น้อง นี่สีแดงๆ เอาไปตำส้มตำได้เลยจ้ะ หอมคักตัวนี้ เราก็จะไปต้มเนาะจ้ะ เนี่ย เราก็จะเคี่ยว เฮาต้มแล้ว เฮาจั่งมาเอาน้ำใส่เนาะจ้ะ ต้มเสร็จแล้วจ้าทุกคน น้ำปลาร้าเนี่ย สีสวยก็จะหอม ต้มเสร็จแล้วหอมนะจ๊ะทุกคน ทำกินเอง โอ้ ได้หลาย ได้หลายขวดเลยจ้าทุกคนจ้า หอม อร่อย ปลาร้า ปลาร้าต้มสุกของเรานะจ้า เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้อง สีแดงอยู่เด้อพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ไม่ต้องไปซื้อกิน แซ่บนัวคือเก่าจ้าทุกคน อร่อย เราได้น้ำปลาร้าต้มสุกเนาะ ปลาร้าเราทำเองแล้วเราก็เอามาปรุงเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกเนาะจ้ะ ใส่แกง ใส่ทอด ใส่สารพัดอย่างจ้าทุกคน แซ่บๆ นัวๆ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าสูตร MADAM HOY YAI จ้า แดงคือกันจ้า นี่จ้า อร่อย อร่อยจ้าทุกคน อร่อยมากเลยจ้า